สวัสดีครับ สวัสดีชาว Mystyle Boots FC นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งฮะเพื่อมารีวิวกระเป๋าใส่รองเท้าครับ ซึ่งคุณสมบัติผมบอกเลยว่าใส่ได้ถึง 2 คู่ด้วยกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้จะมาอยู่ตรงนี้ทำไมนะครับ เดี๋ยวไปเจอข้างบนข้างบนข้างบน อ่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ เรามาเริ่มดูที่กระเป๋าใบนี้กันนะฮะ อันนี้คือกระเป๋าใบใหม่ที่ถ้าทุกท่านสั่งซื้อเราจะได้รับไปแบบนี้นะครับ ใบนี้แค่นี้ใส่ได้2ใบเลยทีเดียว2ใบฮะผมย้ำเริ่มต้นจากการแกะห่อให้ท่านเห็นเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อน สองใบหรือสองคู่ครับ
เอา2คู่ครับ อะไรคือ2ใบวะ2คู่ครับ แกะห่อกันเลยนะครับ แกะปุ๊บ ครับ แล้วก็
เอ้า
อันนี้ใส่เข้าไปนะครับ
ไม่ใช่
จะบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยขนาดถุงใบอย่างนี้ยังใส่ไม่พอเลยฮะ ไม่พอฮะ ต้องเป็นกระเป๋าของผมเท่านั้น เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวท่านจะรู้ว่ามีถามว่าใส่ยังไงนะฮะ อย่างแรกครับเดินไปเก็บกระเป๋าก่อน ครับ แล้วก็จะมีซิปอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นซิปด้านหน้าจะเป็น ทำจากวัสดุที่ ค่อนข้างจะโอเคนะครับเขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
มันกันน้ำเข้าได้ไหมครับเนี่ย
กันน้ำได้ครับ มีวิธีพิสูจน์ครับ
อ่ะ
กระเป๋าใบนี้นะครับทำมาให้น้ำเข้าไม่ได้ นะฮะ ท่านลองพยายามดูเลยครับ อุ้ย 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 ทำไมครับ น้ำเข้าไม่ได้ครับ มาดูวิธีการใส่รองเท้าครับ กระเป๋านะฮะด้านในจะเป็นวัสดุที่กันน้ำนะครับอันนี้เรื่องจริงกันน้ำน้ำเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าน้ำใส่เข้าไปก็ออกไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีสายรัด รองเท้าไว้นะครับ ทั้งสองด้าน วิธีใส่ครับด้านแรกนะครับ เราใส่อย่างนี้ครับ รองเท้าใส่ไปปกติเลยครับ รัดให้มัน เข้าที่เข้าทางนะครับเพราะถ้ารัดไม่ดีไม่คาดเบลต์เดี๋ยวตำรวจจับนะครับ
อืม ยังจะเล่นอีก
อันนี้ก็ไม่น่าเล่นนะบางที ใส่ให้ดีนะฮะใส่ให้ดี ใส่ให้ดีครับ เหลือที่ไว้สำหรับติดซิปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฝั่งครับ เราใส่ในมุมเดียวกันเลยนะครับ มุมเดียวกันมันจะติด อย่างนี้บางเหมือนจะติดนะฮะไม่ติดนะฮะ ใส่อย่างนี้ปุ๊บล็อกไว้ ครับสองข้าง ปุ๊บเข้ารูปนะครับ เสร็จปุ๊บเวลาปิดมันจะด้านข้างจะเห็นนะครับ ว่ามันจะ ทำมุมกันพอดีนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็รูดซิปเลยครับ รูดซิปสองข้าง
แล้วอย่างนี้ใส่ชุดแข่งได้ไหมครับ
ได้ฮะนี่มีพื้นที่เหลือเยอะแยะนะครับ
ใส่ยังไงครับขอวิธีหน่อยครับ
ก็ดูนะครับเราจะมีพื้นที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับ เวลาใส่เราพยายามให้ปลายรองเท้านะครับติดอยู่กับด้านหน้านะครับติดกับขอบด้านบนนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่เหลือตรงนี้ แต่ทีนี้ผมไม่มีเสื้อผ้ามาเตรียมรีวิว
อ้าว เอาไงครับ
ไม่เป็นไรครับ สมมุติว่านี่เป็นเสื้อแข่งครับ
โอ้โหโคตรลงทุน
สมมติว่านี่เป็นเสื้อแข่ง เป็นเสื้อแข่งนะครับ นี่แค่เสื้อหนึ่งตัวนะฮะเรายัดไปยังมีพื้นที่ใส่ถุงเท้าได้อีกแต่ผมไม่มีถุงเท้า ไม่รู้จะถอดอะไรเล่นแล้วนะครับ
กางเกงใส่ได้ไหมครับ
เราเว้นไว้ที่เข้าใจดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะอนาจารไปนะครับใส่ปุ๊บ ปิดกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับเรายังมีกระเป๋าหนึ่งใบที่ใช้เดินทางไปเวลาข้ามไปสนามฟุตบอลไม่ต้องแบกกระเป๋าใบใหญ่นะครับสนนราคาครับเท่าไหร่นะครับใบนี้
350 บาทครับโปรโมชั่นปักชื่อฟรีครับ
พร้อมปัก ครับแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับติดต่อได้
ครับผม
Mystyle Boots FC ครับผม